สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในเรื่องงานช่าง สอนโดยคุณครูรุ่งทิพย์คำปาค่ะ สาระที่เราจะต้องเรียนในหน่วยนี้นะคะ หนึ่ง การซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ ตัวอย่างการใช้เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ และประโยชน์ของเครื่องมือเครื่องใช้ สอง ความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน นักเรียนเคยใช้บริการงานช่างอะไรบ้างคะ เคยใช้บริการช่างซ่อมโทรศัพท์ไหมคะ หรือว่าช่างซ่อมทีวี ซ่อมตู้เย็น ซ่อมเครื่องซักผ้า หรืออื่นๆมีบ้างหรือเปล่าคะ เพราะเหตุใดจึงต้องศึกษาวิธีการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในการซ่อมแซมคะ การซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ การซ่อมแซมเป็นงานช่างลักษณะหนึ่ง ที่จะทำให้อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ชำรุดจากสาเหตุต่างๆ นำกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้าน เช่น บานพับประตู หน้าต่าง ลูกปลายึดมุ้งลวด มือจับหน้าต่าง ลูกบิดประตู หลอดไฟฟ้า สายไฟฟ้า และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อใช้เป็นเวลานาน อาจมีอาการชำรุด หากเกิดการชำรุดเพียงเล็กน้อย และนักเรียนที่มีความรู้ในการซ่อมแซมก็สามารถทำได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องจ้างช่างซ่อม หรือซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือเครื่องใช้ใหม่ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ หนึ่ง ตรวจสอบ ตรวจสอบลักษณะการชำรุดของอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ก่อนทุกครั้ง สอง วางแผน วางแผนเพื่อประหยัดเวลา แรงงาน ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม สาม ลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัย สี่ ประเมินผลงาน ประเมินผลงานโดยการทดลองใช้ หากมีข้อบกพร่อง ให้แก้ไขก่อนนำไปใช้งาน อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในการซ่อมแซม อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในการซ่อมแซม เป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว และสวยงาม ซึ่งนักเรียนจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อนำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในการซ่อมแซมที่สำคัญ ค้อนหงอน ใช้ตอกและถอนตะปูออกจากชิ้นงาน ค้อนไม้ ใช้เคาะเข้าไม้เข้าเดือย ทุบไม่ให้เกิดรอย ใช้ในงานบ้านและเครื่องเรือน ค้อนพลาสติกหรือค้อนหัวยาง ใช้ตกแต่งผิวชิ้นงานให้มีความประณีต ไม่แตกร้าว ไม่บุบ ค้อนช่างไฟฟ้า ใช้ตอกตะปูเดินสายไฟ แบบมีเข็มขัดรัดสายไฟฟ้า ตะปูและตะปูเกลียว หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสกรู ตะปูหรือตะปูเกลียวนะคะ ใช้สำหรับยึดตรึงชิ้นงานไม้ งานเหล็ก งานโลหะ มีหลายขนาดให้เลือกใช้ หลังจากใช้แล้วนะคะ ให้แยกเก็บตามขนาดต่างๆให้ถูกต้อง โดยเก็บใส่ภาชนะมิดชิด และแห้งสนิทเพื่อป้องกันสนิม สลักเกลียวและน็อต สลักเกลียวและน็อตใช้ร่วมกันในการตรึงชิ้นงานที่ต้องการความแข็งแรงมากเป็นพิเศษ หลังใช้งานควรแยกเก็บตามขนาดให้ถูกต้อง โดยเก็บใส่ภาชนะมิดชิดและแห้งสนิทเพื่อป้องกันความชื้นที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดสนิม ไขควง ไขควงปากแบนและไขควงปากแฉก ใช้ขันและคลายตะปูเกลียว เพื่อยึดชิ้นงาน โดยเลือกใช้ตามลักษณะของหัวตะปูเกลียวดังนี้ ตะปูเกลียวหัวบาก ใช้ไขควงปากแบน ตะปูเกลียวหัวแฉก ใช้ไขควงปากแฉก ส่วนไขควงวัดไฟนะคะ ใช้ตรวจสอบกระแสไฟฟ้าของวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้ามีกระแสไฟ หลอดไฟฟ้าที่ด้ามไขควงจะเรืองแสงขึ้นทันที หลังใช้งานไขควงทุกชนิดนะคะ ให้เช็ดให้เช็ดให้สะอาด แล้วนำกลับไปเก็บในกล่องเครื่องมือให้มิดชิด ประแจ ประแจปากตาย ใช้จับและออกแรงขันหรือคลายน็อต ประแจแหวน ใช้จับน็อตหรือสลักเกลียวได้อย่างมั่นคง ประแจเลื่อน ใช้หมุนและคลายปรับหัวน็อต และหัวสลักเกลียว โดยสามารถปรับปากให้พอดีกับขนาดของหัวน็อตหรือสลักเกลียวได้ ประแจกระบอกหรือประแจบล็อก นิยมใช้ขันและคลายน็อต หรือหัวสลักเกลียวของเครื่องยนต์ หลังการใช้งานประแจทุกชนิดนะคะ เช็ดให้สะอาด ชโลมน้ำมันชนิดใส แล้วนำไปเก็บในกล่องเครื่องมือ การชโลมน้ำมันชนิดใสสำหรับงานประแจนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดสนิม และยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น คีมตัด ใช้ตัดสายไฟฟ้า คีมปากจิ้งจก ใช้ม้วนสายไฟ ติดสายไฟ และทำห่วงสายไฟ ตามความต้องการ คีมปอกสายไฟ ใช้ปอกฉนวนสายไฟฟ้า คีมล็อก ใช้จับยึดหัวน็อต และหัวสลักเกลียว สามารถเลื่อนความกว้างของปากคีมได้ คีมปากขยาย ใช้จับยึดหัวน็อตและหัวสลักเกลียว สามารถปรับขยายความกว้างของปากคีมได้ คีมรวม ใช้ตัด ดัด ขัน หรือคลายชิ้นงาน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ คีมปากนกแก้ว ใช้ถอนและตัดหัวตะปูเล็กๆ หรือตัดผูกลวด การบำรุงรักษาคีมทุกชนิดหลังการใช้งานนะคะ เช็ดให้แห้ง แล้วหยอดน้ำมันทุกจุด ชโลมน้ำมันเครื่องชนิดใสบริเวณปากคีม แล้วนำไปเก็บในกล่องเครื่องมือ สว่านเฟือง ใช้เจาะไม้ เพื่อนำหรือยึดเหนี่ยวอุปกรณ์ประกอบชิ้นงาน เช่น ตะปู น็อต และสลักเกลียว สว่านข้อเสือ ใช้เจาะรูไม้ ตามที่ได้ออกแบบไว้ โดยใช้ร่วมกับดอกสว่าน การบำรุงรักษาค่ะ หลังจากใช้งานเสร็จแล้ว ลับดอกสว่านให้คมอยู่เสมอ ถอดดอกสว่านออกหลังการใช้งานทุกครั้ง และทาจระบีที่เฟืองและหัวจับดอกสว่านเดือนละหนึ่งครั้ง ส่วนสว่านไฟฟ้าใช้เจาะได้ทั้งรูไม้และโลหะ สะดวกและรวดเร็วสามารถผ่อนแรงในการทำงานได้ การบำรุงรักษาสว่านไฟฟ้ามีวิธีดังนี้ เมื่อหลังใช้งานเสร็จแล้วให้ถอดดอกสว่านออกทุกครั้ง ทำความสะอาดโดยชโลมน้ำมันชนิดใส ม้วนเก็บสายไฟฟ้าให้เป็นระเบียบ แล้วนำไปเก็บในกล่องใส่สว่านให้เรียบร้อยค่ะ ดอกสว่านใช้ร่วมกับสว่านในการเจาะรูวัสดุต่างๆ เช่น วัสดุที่เป็นไม้ โลหะ ปูน ควรเลือกดอกสว่านให้เหมาะสมกับลักษณะของชิ้นงานที่จะเจาะ วิธีการบำรุงรักษา หนึ่ง รักษาสภาพเพื่อใช้งานได้ดีอยู่เสมอ สอง ตรวจสอบทำความสะอาด ชโลมน้ำมันชนิดใส แล้วนำไปเก็บในกล่องเครื่องมือ มีดปอกสายไฟฟ้า ใช้ปอกสายไฟฟ้า หรือทำเครื่องหมายเพื่อกำหนดจุดแนวตัด หลังใช้งานเสร็จแล้ว เช็ดทำความสะอาด ลับคมใบมีด ชโลมน้ำมันเครื่องชนิดใส ส่วนที่จะเกิดสนิม แล้วนำไปเก็บในแผงเครื่องมือให้เรียบร้อย เทปพันรอยต่อของสายไฟฟ้า ใช้พันรอยต่อของสายไฟฟ้า หลังจากใช้งานแล้วม้วนเก็บรักษาที่เหลือไว้ในที่แห้งและสะอาด เพื่อรักษาคุณภาพของเทปให้ใช้งานได้ต่อไป เทปพันเกลียว ใช้พันเกลียวก๊อกน้ำ เพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำ หลังการใช้งาน ม้วนเก็บรักษา ไว้ในที่แห้งและสะอาด เพื่อรักษาคุณภาพของเทปให้ใช้งานได้ต่อไป